ภาคีอัศวินเทพมีใครบ้างย้อนไปในอดีตตั้งแต่ช่วงก็อดวัลเล่เราก็จะรู้จักแบบเป็นชื่อเป็นเรื่องเป็นราวคนหนึ่งนั่นก็คือเซนฟิกแลนกาลิงนั่นเอง ตอนนั้นเป็นหนุ่มหน้าตาหล่อเหลามาก และเขาคนนี้ในภายหลังก็ได้กลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของภาคีอัศวินเทพซะด้วย นอกจากนี้ในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เนี่ยก็ยังมีภาคีอัศวินเทพอีกหลายคนที่เราเห็นหน้าค่าตานะเพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้โดยแน่ชัดนะครับว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรกันบ้างนะส่วนในปัจจุบันนี้เซนฟิกแลนด์แชมล็อกคนนี้เป็นผู้นำภาคีอัศวินเทพดูแล้วเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งและนอกจากนี้ตัวละครที่มีบทบาทในภาคเอลบาฟเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกุนโกะเป็นสาวน้อยน่ารักแต่ฝีมือไร้กาจกันพอสมควรเซนแชปเพิร์ดซัมเมอร์คนนี้ก็น่าจับตามองน่าจะมีฝีมือดีครับแล้วก็กิลลิงแฮมคนนี้มีพลังของผลปีศาจสัตว์มายาในตำนานซะด้วยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าภาคีอัศวินเทพแต่ละคนนั้นเนี่ยมีความเก่งแข็งแกร่งมากๆเลยล่ะครับสมแล้วนะที่เป็นปราการด่านสุดท้ายของพวกเผ่ามังกรฟ้านะ